ว้าววันนี้จะมาเปิดกล่องเจ้าไดโนเสาร์กันครับ ตัวนี้เป็นไดโนเสาร์พ่นไฟใช่ไหมเนี่ย ข้างหน้าเป็นสีเขียว สีส้ม สีน้ำเงิน แล้วก็มีสีแดง จะได้สีอะไรกันนะ มาเลย เราได้สีแดง แล้วก็มีไข่ด้วยนะครับ อีก2ฟองนี่ ใส่เข้าไปครับ เดี๋ยวไดโนเสาร์ตัวนี้จะทำการ ออกไข่โชว์นั่นเองครับ ปึ๊บ ปึ๊บเข้าไปนะครับ นี่ เฮ้ย ออกไข่มาแล้วครับ นี่นะ อ้าว ไป เอา ระวังนะเฟืองติดพัง งานเข้านะครับพี่น้องตอนนี้ ไดโนเสาร์พังครับ โอเค เล่นตัวอื่นดีกว่า นี่ Triceratops นี่ แล้วก็เจ้านี่ เป็ดระบบชนถอย แล้วตัวนี้ Brachiosaurus ตัวใหญ่บิ๊กเบิ้ม ตัวนี้ก็ Brachiosaurus ตัวพี่ชาย นี่เดินตามพ่อ ตัวนี้ก็ตัวน้องชาย นี่ มากันเป็นแก๊งนะครับครอบครัว ต่อไปตัวนี้เป็นไดโนเสาร์แรปเตอร์ Triceratops ตัวจิ๋ว ไอรอนแมนแดนโทนี่สตาร์คเปิดหน้ากาก นี่ นะครับ เต้นไปนู่นแล้วก็ปิดหน้า ปลา ปลาฉลาม ด็อกสุนัข สุนัขเหลือง ม้าโพนี่ ตัวสุดท้ายสกราเปียน โอเคครับ